เมนูที่รอคอยบอกเลยว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของภาคใต้นั่นก็คือแกงเลียงกุ้งสด หรือที่ภาษาใต้เรียกว่าแกงเคย วัตถุดิบเนี่ยหาง่ายมากเลย
น้ำลงไปก่อนนะครับ ใส่กะปิหอมแดงแล้วก็พริกไทยนะครับโขลกเข้ากันแล้วนะครับใส่ลงไปเลย ยวนไปครับใส่ฟักทองนะครับ ฟักเขียว ตามด้วยข้าวโพดอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่บวบลงไปนะครับ น่ากินมากทุกคน หอมฝุดๆตามด้วยใบตำลึงนะครับใส่ลงไป
และยังเหลือวัตถุดิบหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งสดๆจากทะเลสตูลตัวโตๆเนื้อขาวใส
ช่างหอมเย้ายวนเหลือเกิน
ในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เราจะทำกุ้งพอสุกไม่สุกจนเกินไปตามด้วยการปรุงรส
เกลือนะครับเกลือทะเล1ช้อนนะครับ ทุกคน
ปรุงรสเสร็จแล้วเราก็รอให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากัน คนเบาๆให้ทั่วกระทะ กลิ่นจะฟุ้งแตะจมูกความหอมของกะปิเอยกุ้งสดเอยเข้ากันอย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ
กุ้งตัวโตๆเนื้อเด้งมาก ขอชิมนะครับทุกคน กุ้งน่าจะสุกแล้วครับสุกพอสะดุ้ง โอ้โห บิสมิลลาห์ สุดๆนี่ทุกคน โอ้โหร้อน นี่แหละครับเสน่ห์ของกุ้งสดมันจะหวาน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  พักก่อนพักครับ ขาดไม่ได้นะครับจะเป็นน้ำพริกแกงไตปลาบังเทศนะครับกินคู่กับแกงเลียงเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากทุกคนดู ดูทุกคน ขอน้ำขอน้ำ อะไรจะขนาดนี้เนี่ย สุดเบ้อพี่น้อง ได้แรงออก
คำแรกที่รับประทานเข้าไปเนี่ยลิ้นสัมผัสแรกของผมบอกเลยทันทีว่ามันโคตรอร่อยจริงๆ เป็นรสชาติที่ลงตัวนัวมากๆทั้งที่ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะครับบวกกับท็อปปิ้งของน้ำพริกแกงไตปลาเนื้อปลาเป็นชิ้นๆหอมๆผลิตจากปลาสีเสียดย่างนะครับอะไรมันจะเข้าขนาดนี้เนี่ยจบคลิปผมก็ฟาดไปอีก3จานกันเลยทีเดียว
บ้านที่แบบ high class จริงๆท่านใดสนใจนะครับน้ำพริกแกงไตปลาบังเทศเนี่ย สามารถจิ้มลงตรงตะกร้าเลยนะครับทุกคนแนะนำอร่อยมากๆไปตามกันดูนะครับ ขอกินต่อ อร่อยมาก
ทุกคนอยากให้ผมทำเมนูอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ